ให้เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ วันหยุด
ผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมด
วันสิ้นเดือนนะครับผม
ตรง
ของเดือนพฤษภาวันนี้ก็เลยมา พาเพื่อนๆมาชมวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผม วันนี้มีกิจกรรมของอ่า
ในนามของท่านนายกเทศมนตรีนครสกลนครท่านกุมุติคัฒนานนท์พร้อมคณะผู้บริหารรวมทั้งผู้แทนภาครัฐและเอกชนพี่น้องประชาชนชาวสกลนคร
ก็จะมี ผมจะเก็บบรรยากาศนะครับผมก็จะมี
ขอต้อนรับท่าน ณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ครับผม มาเปิดงานนะครับผม
ประธานในพิธี กิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอง Big Cleaning Day เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง ได้จัดพร้อมส่วนกลางในวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ขณะนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดสกลนครได้ ยืนประจำจุดเบื้องหน้าเวที พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ราชการจังหวัดสกลนครได้ขึ้นบนเวที เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ในโอกาสนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดสกลนคร จะได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ราชการจังหวัดสกลนครประธานในพิธีประจำแท่นรับฟังคำกล่าวรายงานเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครสกลนครท่านกุมุติกัฒนานนท์กล่าวรายงานการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร กระผมนายโกมุต ทีฆธนานนท์ นายกเทศมนตรีนครสกลนคร ในนามของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและองค์กรปกครองท้องถิ่นร่วมกับองค์กรภาคีร่วมความร่วมมือ เจ็ดภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อพัฒนาต้นแบบและทำแนวคิดห้าสอลงสู่บริบทของวัดและชุมชนเพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางศักยภาพพื้นที่การเรียนรู้พื้นที่ทางจิตใจและปัญญาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทยตื่นตัวเรื่องการช่วยเหลือสังคมการมีจิตอาสาความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อทำให้เกิดสังคมสุขภาวะและความยั่งยืนโดยมีเป้าหมายสำคัญวัดสวยด้วยความคิดและการสร้างวัดในใจคนดังนั้นแนวปฏิบัติของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขจึงกำหนดแนวปฏิบัติไว้สามคำคือวัดสวยด้วยความคิดและแบบ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ